นี่นะครับบึงฉวากนี่ ทุกคนครับ นี่ อุ้ยลมเย็นดี
หลายตัวเห็นไหม
นี่นะครับปลาช่อนอเมซอนครับอุ้ย
ท่านทางนี้ไม่ดีเลย
อุ้ยเสือ เสือโคร่ง เสือโคร่งครับทุกคน ต้องพามาดูเสือโคร่งอู้ร้อนเนาะอากาศร้อนครับต้อง นี่นะครับน้องตรงพาทุกคนมาดู เสือโคร่ง <laughs> โอ้จิราฟต้องเดินไปนู่นลูกจิราฟเดินไปทางนู้นนะครับ จิราฟต้องเดินไปทางนู้น ไป อันนี้ตัวเมียนะลูก สิงโตตัวเมียไม่มีแผงคอ ถ้าตัวใหญ่จะมีแผงคอมีขนตรงที่หน้าตรงคออันนี้ตัวเมียครับเห็นไหมครับ นี่น้องตรงๆ มาดูสิงโตครับมาเดินมาดู ตัวเล็กยังไม่ได้เลย <laughs> เนี่ยตัวน้อย มันห่วงลูก อย่าเข้าใกล้มันห่วงลูกป้าดาต้องระวังหน่อยตัวนี้
เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดปากเขายังเคี้ยวอยู่
ต้องอุ้มไปกับนี่เลย มันห่วงลูก
เอาอีกไหม
มันห่วงลูก
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> ดูดนมใหญ่เลยวู
มากันใหญ่เลย
บุ๋ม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 
ไม่มีแล้วไม่มา กินอะไรล่ะไม่มีนมเลย
เขาคงจะให้จำกัดอ่ะเพราะว่าจะกินเยอะเกิน
เนี่ยวู <laughs> โอ้โห ดูจิ เอาดูเอารถกระบะไปวิ่ง เอารถกระบะไปวิ่ง เอารถกระบะไปวิ่งในปาก <laughs> เป็ด
โยกไม่ได้แล้ว
ไม่เด็ดไม่เด็ดลูก